วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โดย ประกาศ อกคส เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีมีเหตุจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ จำนวน สิบสาม อัตรา และตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวน ห้า อัตรา โดยตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ มีกลุ่มวิชาเอกที่รับสมัครคัดเลือก หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง อัตรา สอง ภาษาไทย สาม อัตรา สาม สังคมศึกษา สาม อัตรา สี่ ดนตรีไทย หนึ่ง อัตรา ห้า ประถมศึกษา สี่ อัตรา หก ประถมวัย หนึ่ง อัตรา ณ ห้องประชุมจตุรมิตร สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ตำบลหนองฉลอง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ในการนี้ว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้เน้นย้ำให้ดำเนินการด้วยความถูกต้อง ยุติธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ซึ่งกลุ่มบริหารงานบุคคล และเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้ดำเนินการอำนวยความสะดวก ให้แก่ผู้รับการสมัครสอบเป็นอย่างดี วันเวลาในการรับสมัครคัดเลือกตั้งแต่วันศุกร์ที่ ห้า ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม จะประกาศรายชื่อผู้สมัครคัดเลือก ตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายในวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ตำบลหนองฉลอง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทางเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส เค สาม ดอท จี โอ ดอท ที เอช และทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สพป.ศรีสะเกษเขต สาม